ครับไม่ค่อยได้ถ่ายยีราฟแคะนะครับแต่เรามีทุกวันแน่นอนคันนี้ของผู้จัดการปุ้มนะครับอึ้งวันไต่แจ้งวัฒนะ มาดูคันนี้ก็เป็น 2.2 แน่นอนนะครับสวยปะหน้า 2 หลัง 4 ล้อ T37 งาน KM นะครับยางเลนโซ่ D1 25558 นะครับโหลดแบบโช้คเดิม ใส่กันแบะอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะ หล่อเงาฉ่ำงาน KM เทียบแท้นะครับอ่ะมาในด้านหลังกับทรง 4 นิ้วแล้วก็ยังมีปิดท้าย KM นะครับ ตรงรุ่น ขายดีสุดอยู่แล้ว ทรงซิ่งยีราฟแคะหนีไม่พ้นผู้จัดการปุ้มนะครับใครที่ สนใจเดี๋ยวติดต่อผู้จัดการปุ้มไปเลยนะก็วันนี้แกไม่ได้มานะครับก็ส่งรถมาทำเตรียมให้ลูกค้าเรียบร้อยวันนี้ก็ไปก่อนสวัสดีครับ